สวัสดีครับ สวัสดี ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ มีทั้ง วีโก้ Smart Cab นะครับ ตัวสูงพีรันเนอร์นะครับ วีโก้ 2.5 นะครับ ตัว G วีโก้ 2.5 ตัว E นะครับไอตัวนั้นตัว G 199,000 บาท เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ แต่วันนี้นะครับพามาชมคันนี้ก่อนเลยนะครับ เป็น Toyota Vigo p r u n n e r นะครับ ปี 2006 นะครับ ในราคานะครับ 269,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Vigo p r u n n e r ตัวสูงยกสูงนะครับ คันนี้เครื่อง 3.0 สวยๆ คันนี้เลย โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ คันนี้การันตีได้ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวช่วงภายนอกภายในช่วงล่างห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับ ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ คันนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ลูกค้าสนใจมีเงิน 29,000 ขับวีโก้ได้เลยนะครับ สวยๆ สูงๆนะครับ คันนี้ราคา 269,000 บาทนะครับ สนใจโทรหาได้เลยนะครับ 269,000 บาทนะครับ เป็นวีโก้พีรันเนอร์ตัวสูงยกสูงนะครับ สวยๆ คันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Vigo p r u n n e r 3.0 ตัว E กระจกไฟฟ้านะครับ ABS นะครับ คันนี้ให้ไปได้เลยนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ป้ายทะเบียนเลขสวยๆเลยนะครับ 7977 นะครับ เลขสวยมากนะครับ ป้ายทะเบียนเลขสวยเลยนะครับ ถ้าลูกค้านะครับไม่สะดวกมาดูรถดูรีวิวให้จบนะครับ แล้วโทรหาได้เลยนะครับคันนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดให้รอบๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo p r u n n e r นะครับคันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็สามารถโทรสอบถามแล้วก็ปรึกษาเรื่องรถได้เลยนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยขีดขูดนะครับ สีเต็มนะครับคันนี้สวยมากนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดขูดนะครับอันนี้ก็คือตัวนี้ให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็ไฟตาหน้าจะเป็นตัวเดิมวีโก้นะครับ กระจังหน้าหน้าเดิมนะครับน็อตฝาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนไฟตาตัวเดิมนะครับ แก้มซ้ายนะครับ แก้มซ้ายนะครับ บางๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ หลังคานะครับ สวยมากนะครับ กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมาภาษีปี 67 นะครับ อันนี้โครงตัวนี้นะครับแก็บสนิทเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ฝาเดิมโรงงานเลยนะครับ กระจกด้านข้างโครเมียมนะครับ โลโก้ไฮรักยังอยู่ครบไฟเลี้ยวเล็กมี 3.0 นะครับ บันไดข้างมีนะครับ ตัวนี้นะครับมี อันนี้ทำสีเคยทำสีมานะครับ ดูด้านล่างนะครับ เคยทำสีมานี่มีรอยนิดนึงนะครับนี่ เนี่ยนะครับ ก็ทำสีมานะครับก็ถามว่าสวยไหมนะครับ ไม่มีร่องรอยตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเป็นกระจกเดิมโตโยต้าแท้นะครับตอนนี้ก็โตโยต้าฝาประตูของเดิมแท้โรงงานนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ ด้านข้างนะครับภายในสวยนะ ร่องรอยตะเข็บด้านข้างนะครับ ดูด้านล่างเลย เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ตัวนี้เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับ มาร่องรอยตะเข็บด้านบนนะครับ เม็ดอาร์คตัวเดิมๆสวยๆนะ ตัวนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ น็อตนะครับ เดิมๆนะครับคอนโซลหน้าไม่มีลอกไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ ก็สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ จอ Android นะครับ ดูหนังฟังเพลง YouTube ได้หมดนะครับ แอร์เย็นฟิล์มติดประหลอดให้ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ หลังคาสวยนะครับ ไม่ค่อยมีที่อะไรต่างๆนะครับ หลังคาถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ นี่หลังคาสวยเลยนะครับ แล้วก็นะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดเบาะสวยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เบาะสวยดีนะครับคอนโซลนะครับ ไม่มีร่องไม่มีหักไม่มีรอยขีดขูดนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ เบาะแคปนะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ ดูนะครับ ก็ ให้เห็นนะนี่นะครับ นี่นะครับ ไม่มีขาดไม่ชำรุดพื้นพรมมีปูให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างนะครับ หลังคาสวยได้ด้วยครับ แล้วก็มาดูนะครับ หลังคานะครับ หลังคาจะเป็นบางๆเดิมๆนะครับ เดิมๆโรงงาน เนี่ยครับ หลังคาเดิมๆโรงงานเลยนะครับ มานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆตะเข็บด้านข้างนะครับ เดิมแท้นะครับ เดิมแท้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยววันนี้สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ สามารถเดี๋ยวผมรีวิวดูช่วงล่างให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ มีร่องรอยการทำสีมาจริงนะครับ นี่ครับ ก็ถามว่าเคยทำสีมาไหมถ้ารถ10 กว่าปีแล้วต้องมีการทำสีมาบ้างอยู่แล้วนะครับคันนี้ 260,000นะครับบางๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะครับ สติกเกอร์มีครบนะครับกันชนท้ายมีไหมมีครบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ด้านท้ายเดิมจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู นะครับ รอยด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆใสๆปิ๊งๆเลยนะครับ ดูนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิม เดิมโรงงานนะครับ ฝาท้ายนี่เดิมโรงงาน แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นเดิมๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับ ก็ AR อยู่ครบนะครับ อันนี้ AR คือฝั่งขวานะครับต้องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิม นะครับแม็กไลเนอร์โอเค ไม่มี รอยฉีกขาดนะครับแม็กไลเนอร์สวยอยู่นะครับ อันนี้เม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ อันนี้ AL นะครับ อยู่ครบนะครับ เป็นไฮรักนะครับวีโก้นะครับอยู่ครบหมดตัวนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ ถือว่าสภาพพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมเลยทุกอย่างยางดีเป็นยางขอบ 15 นะครับ เป็น 255 นะครับ 70 นะครับ 15 นะครับ อันนี้เป็นยางเดิมมากับรถเลยไอ้ไม่ใช่นะครับ แม็กเดิมมากับรถนะครับ เป็นพีรันเนอร์ตัวสูงนะครับ เป็นทรงนี้เลยนะครับ อันนี้รถเดิมๆนะครับ ก็คือรถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 160,000 กิโลเป็นไมล์แท้นะครับ เลขไมล์แท้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ มาดูนะครับ มาดูว่าเลขไมล์แท้จริงไหมเดี๋ยวผมกุญแจไว้ไหนน้องวางเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวผมพาดูนะครับ คันนี้ไมล์แท้นะครับ เลขไมล์แท้เลยนะครับ160,000 กิโลนะครับ เช็คดูแล้วนะครับจาก ช่างมาดูให้แล้วครับ คันนี้วิ่งงานใช้งานน้อยนะครับ160,000 กิโลเองนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับสำหรับ Toyota Vigo p r u n n e r D4D 3.0 นะครับ คันนี้นะครับ หน้าตาเดิมนะครับ คันหน้าเดิม ฝาท้ายเดิมตัวอย่างเดี๋ยวผมไปหากุญแจมาให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวกุญแจอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมดู นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีบริการนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวพานี้มาดูนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ภายในก็ถือว่าสวยนะครับ 269,000 บาทเองนะครับ พวงมาลัยไม่ลอกไม่ดำนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลเห็นไหมครับ อันนี้เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ จอ Android นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องแล้วกันนะครับ คราวนี้ ก็จะพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่า มันสวยจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ กระจกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกระจกก่อนนะครับ เป็น safety lock นะครับ ตัวนี้ นี่เป็น safety lock นะครับ แล้วก็กระจกขึ้นลงนะครับ เห็นไหมฟิล์มสวยมากนะครับ เนี่ย ใช้งานได้ปกตินะครับ ฟิล์มสวยด้วยนะครับ ฟิล์มประหลอดใหม่ด้วย แล้วก็มาดูนะครับ มาดูห้องเครื่อง เดี๋ยววันนี้ก็จะให้ดูช่วงลงช่วงล่างอะไรต่างๆ ให้หมดเลยนะครับ ก็ให้ลูกค้าตัดสินใจได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนก็ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู มาดูนะครับ คือเริ่มต้นเลย น้ำมันเบรกใสๆนะครับน็อตฝาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะครับ เนี่ยสีเดิมแท้โรงงานเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีการแกะไม่มีการถ่ายทำนะครับ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ หมายถึงว่าไงนะครับ LR อยู่ครบหมดนะครับ เห็นไหมนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ เห็นไหม นะครับ ตัวนี้ LR สติกเกอร์โรงงานคานดูรถ LR นะครับแผ่นเพจนะครับนี่06ยังอยู่ครบนะครับทุกอย่างมอกทุกอย่างนะครับซุ้มเดิมนะครับเห็นไหมตะเข็บซุ้มข้างในเดิมนะครับเครื่องไม่มีซึมนะครับด้านล่างไม่มีซึมเลยเดี๋ยววันนี้เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงลงช่วงล่างด้วยตัดสินใจได้เลยนะครับสามารถดูรถนะครับผ่านช่องทาง <coughs> นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ สามารถดูรถได้เลยนะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับหม้อน้ำเดิมแรงใสปิ้งเลยนะครับ นี่ของแท้นะครับของเดิมแท้เดิมแท้แน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับลูกค้า นะครับถ้าไม่มั่นใจเข้ามาดูรถได้นะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับดูนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับเครื่องไม่มีซึมนะครับดูนะครับ ถือว่าโอเคนะเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเห็นไหม เนี่ย นะครับ เครื่องดีนะครับดีคันนี้เครื่องดีนะครับน้ำเบรกใสวิ่งแค่160,000 กิโลเองนะครับ นะครับฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามีควันมีอะไรไหม นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องดังนิ่มมากใสมาก นะครับสำหรับคันนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยจับดูตัวนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับก็ถามว่าไม่ดังไม่ไอแน่นอนนะครับ 100% นะครับ นะครับ เห็นไหมครับเครื่องดังนิ่มนะครับใสนิ่มเลย นะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็เป็น Toyota วีโก้ พีรันเนอร์ นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไหนนะครับก็สามารถดูรถได้นะครับอย่างอันวันนี้เก็บความรู้อย่างหนึ่งนะครับรถชนหน้ามา ถ้ากรณีนะครับวันนี้จะให้ความรู้นะครับ เขาเปลี่ยนฝากระโปรงมา แล้วลักษณะฝากระโปรงเซียงกงมันจะเป็นแบบไหนนะครับหนึ่งนะครับที่แน่ๆนะครับถ้าเขาทำรถชนหน้ามาคานหน้ามานะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ที่ว่าคานหน้าน็อตตัวนี้ต้องเปลี่ยนไปนะครับหรือว่าน็อตสีเดิมนะครับแต่ตัวนี้จะมีร่องรอยการทำสีมานะครับอันนี้จะเป็นการไล่มาแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นการไล่ถ้าเปลี่ยนฝากระโปรงปุ๊บน็อตฝากระโปรงมันจะต้องขยับนะครับ หรือว่าเราต้องดูข้างในด้วยถ้าข้างในเขาไม่ขยับ ก็ข้างบนก็ต้องไม่ขยับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นฝาเดิมแท้อย่างที่เขาว่านะครับไม่มีชนหน้ามาแน่นอน 100% แล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวนี้ต้องมีครับตัวนี้ต้องมีแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องมีนะครับ อันนี้คือเดิมแท้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าไปดูนะครับ แล้วซุ้มด้านในต่างๆนะครับ อันดับ2นะครับ ผมวันนี้จะสอน2เรื่องนะครับ ก็ดูประเภทที่ว่า นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนดับรถไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะบอกลูกค้าจะไม่เข้าใจนะครับ สมมุติว่านะครับ ลูกค้าไปดูรถเองดูไม่เป็นดูยังไงนะครับ คือนะครับรถถ้าโดนหน้ามามันจะดูยังไง ก็ดูเริ่มหลักๆเลยนะครับ ต้องมุมตัวนี้นะครับ ต้องเดิม ต้องเสาเดิมสีเดิมห้ามทำสีมาข้างในนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ วันนี้เก็บความรู้ผมมอบให้ลูกค้านะครับ ต้องดูต้องเป็นเนื้อสีเดียวกัน ต้องเป็นเนียนเหมือนกัน แต่ถ้าทำสีมาใหม่ ๆ หรือว่ามีร่องรอยเคาะหรือว่าเขาทำมานานแล้ว แต่มันมีรอยเคาะรอยอะไรต่างๆ ลูกค้าก็ถือว่ารู้ว่ารถสะกิดด้านหน้ามาแล้วนะครับ อันนี้เราให้ดูว่าอันนี้คือรถเดิมๆแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ลองให้ลูกค้าดูถึงจะนานแต่มันก็เดิมแท้คานหน้าสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆ อยู่ครบ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนได้ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับ ก็ให้ศึกษาดูนะครับ อย่าให้เขาหลอกได้นะครับ ผมก็ บอกความจริงกับลูกค้าทุกอย่างนะครับ เรารีวิวให้แบบชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ก็คือนิพนธ์ออโต้คาร์บอกให้ลูกค้ารู้เลยได้เลยทุกอย่างทุกซอกทุกมุมนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตลงก่อนนะครับ นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเป็น วีโก้พีรันเนอร์คันนี้ก็โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้ราคา 269,000 บาทเองนะครับ ดาว 29,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 240,000 บาทนะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ 269,000 บาทนะครับ 269 นะครับ ลูกค้าสนใจโทรหาได้เลยนะครับ 269,000 บาท ราคาย่อมเยานะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถวีโก้ไปใช้งานนะครับ อันนี้ 269,000 บาทนะครับ ย้ำเลยนะครับ 269,000 บาทวีโก้พีรันเนอร์สวยๆนะครับอ่ะไปชมช่วงล่างนะครับเผื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจกันเลยว่า คันนี้ช่วงล่างสวยจริงไหม เดี๋ยวเข้าไปในลิฟต์ชมช่วงล่างกันเลยครับ ตอนนี้นะครับสำหรับช่องนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างเลยนะครับ ก่อนจะดูช่วงล่างนะครับ ฝั่งทางด้านนู้นจะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าทางนี้อยู่มหาสารคาม ส่วนฝั่งทางด้านนี้รอทำการเตรียมรถเพื่อจะรีวิวนะครับ ตอนนี้เหลือเปลี่ยนกระจกมองหลังนะครับ ด้านข้างอยู่นะครับ เดี๋ยวรอชมรีวิวได้นะครับ แต่ตัดสินใจดูคันนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ มาดูช่วงล่างนะครับคานหน้าตัวหน้าเดิมๆนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ สวยด้วยนะครับข้างลงข้างล่างนะครับ ไม่มีนะครับ เห็นไหมนะครับตรงช่วงล่างนะครับใต้ท้องนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับให้ดูเลยว่าช่วงลงช่วงล่างนะครับ ดูนะครับเครื่องดีคัสซีสวยเลยนะครับบอกได้เลยว่าไม่ได้พ่นดำไม่ได้พ่นกันสนิมนะครับอันนี้คือสภาพคัสซีเดิมๆที่เราซื้อมานะครับใต้ท้องนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีซึมเห็นไหมครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมซีลคอหลังไม่มีรั่วนะครับทุกอย่างนะครับด้านลงด้านล่างสวยมากเลยนะครับแท่นเกียร์นะครับเป็นไงบ้างแท่นเกียร์ก็แห้งๆเดิมๆนะครับไม่มี เห็นไหมนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับอันนี้นะครับคัสซีสวยมากนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้ด้านทงด้านล่างนะครับด้านข้างนะครับ เนี่ยนะครับด้านข้างนะครับตะเข็บด้านข้างเดิมๆหมดเลยนะครับด้านล่างเดิมๆนะครับแล้วก็ ท่อไอเสียเบรกมืออะไรต่างๆนะครับแทนเฟืองท้ายนะครับแล้วก็ไม่มีซึมนะครับด้านทงด้านท้ายนะครับต่างๆแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับกากบาทก็ไม่มีว่ามีน้ำมันไหลซึมนะครับตัวฝั่งทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าสวยจริงนะครับไม่มีซึมนะครับยางอะไรมีค้อมไหมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเฟืองทงเฟืองท้ายนะครับเราเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมนะครับอันนี้นะครับดูนะครับเครื่องทงเฟืองท้ายคัดทรงคัดซีสวยมากนะครับด้านท้ายเดิมๆนะครับเห็นไหมครับท้ายเดิมมาหมดเลยนะครับอันนี้นี่ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้เหมือนกันนะครับเครื่องทงคัดสีนะครับดูนะครับอันนี้นะครับเราเน้นบริการลูกค้านะครับถังน้ำมันเดิมๆแผ่นใต้ท้องถังน้ำมันยังอยู่ครบนะครับ อันนี้เครื่องดีคัดซีสวยนะครับดูไม่ต้องดูยากนะครับ <coughs> ดูยากนะครับ ลูกค้าก็ต้องดูที่ว่าใต้ท้องนะครับใต้ท้องเครื่องนะครับแหลกพวงมาลัยไม่มีซึมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับทั้งขวาทั้งซ้ายสลับสนแล้วนะครับอันนี้ฝั่งขวาอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับแหลกพวงมาลัยนะครับไม่มีซึมนะเห็นไหมครับอันนี้ ซินคอหลังไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับด้านท้องด้านท้องนะครับใต้ท้องนะครับน้ำมันเครื่องก็ไม่มีไหลเยิ้มนะครับ ลูกหมากซ้ายขวาไม่มีรอยแตกนะครับผ้าเบรกเหมือนเดิมเต็มนะครับลูกค้า นะ ตัวซับคันหน้าเดิมนะครับเดิมโรงงาน นะครับยังอยู่ครบแผ่นกันท้องยังอยู่นะครับอันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเดิมๆอยู่ใช้ แล้วก็ดูซุ้มนะครับซุ้มสวยมากนะครับอันเดิมๆเนี่ยนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับ269,000 บาทนะครับลูกค้าได้ดูรีวิวขนาดนี้ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับไม่มีซึมแน่นอนนะครับร่องรอยตะเข็บด้านข้างเดิมหมดนะครับอันนี้ยังครบหมดทั้งสองฝั่งเลยบันไดข้างสวยด้วยนะครับมีพร้อมกันเลยนะครับอ่ะ ดูใต้ท้องก็ไปครบหมดแล้วนะครับว่าหลุดดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูช้าๆนะครับ ให้ลูกค้าดูช้าๆไปเลยนะครับ ว่าสวยจริงไหมนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ใต้ท้องนะครับลูกมงลูกหมากนะครับ ใต้ท้องมีน้ำมันเครื่องซึมไหมไม่มีนะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้ผมให้ดูเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะให้เห็นไหมครับ อันนี้เอาสองกล้องเข้าไปลึกๆเลยเนี่ยนะครับ ให้เห็นจะๆเลยนะว่า ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเอาแบบชัดๆเลยเนี่ยครับ เห็นไหม ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมเลยครับ เอาแบบชัดๆไปเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอบบี้อีกแล้ว ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เอาแบบเลยว่าให้เห็นเลยว่าใต้ท้องเห็นไหมครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีอะไรนะครับ นี่เห็นไหมเอาแบบให้เห็นสวยๆจะๆกันไปเลยนะครับ เอาแบบว่าให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าทางร้านเราซื่อสัตย์กับลูกค้าแค่ไหนนะครับอ๋อ เนี่ยเลยสกับสโลแกนนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับผมนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับ ทั้งช่วงล่างห้องเครื่องภายนอกภายในต่างๆนะครับ คันนี้เป็น Toyota วีโก้ พีรันเนอร์ นะครับ 3.0 นะครับ ปี 2006 นะครับ อันนี้ราคา 269,000 บาทนะครับ ลูกค้าถ้าสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์นะครับ จดเบอร์โทรศัพท์ 098-598-4026 นะครับ ราคาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ผมแจ้งในคลิปทุกคลิปนะครับ ให้ลูกค้าดูให้จบก่อนนะครับ แล้วค่อยโทรหาก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า บางทีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถามว่าขอเบอร์โทรหน่อยจ้าราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมอธิบายทุกคลิปนะครับ ให้ลูกค้าได้ฟังกันหมดเลยว่า ราคาเท่าไหร่จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่นะครับคันนี้ 269,000 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 29,000 บาท จัดไฟแนนซ์ 240,000 บาทไม่ต้องค้ำนะครับ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 6,000 หรือ 5,000 กว่าบาทนะครับ สนใจโทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ติดเครดิตติด BL ออกได้ไหมออกได้นะครับ แต่ถ้าจะติดหนักนะครับ ถ้าติดแบบว่าไม่หนามากติดแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ เราสามารถช่วยลูกค้าได้นะครับ ไม่ใช่ว่าติดคืนรถคัน2คันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าติดพวกบัตรเครดิตติดล่าช้าอะไรต่างๆ เข้ามาปรึกษาได้นะครับ แล้วก็ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ เราก็สามารถช่วยท่านได้นะครับ ลูกค้านะครับที่อยู่ทางด้านไกลนะครับ ไม่ติดเครดิตก็ดาวน์29,000นะครับ add ID Line มานะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์เป็น ID Line นะครับ ID Line คือ 098-598-4026 นะครับ เพื่อนๆ ID Line มาแล้วขอรูปส่วนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ดูสำหรับคันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่งที่ลูกค้าอยากจะเห็น เดี๋ยวรอดูรีวิวได้คันนี้นะครับ 199,000 บาทนะครับเราจะขายกันอยู่ที่ อันนี้ราคาเงินสดนะครับ 199,000 บาทนะครับ ราคาจัดไฟแนนซ์ 205,000 บาทนะครับ คันนี้เลยนะครับ สวยๆ นี่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ คันนี้นะ วีโก้ 2.5 นะครับ 2.5 ตัว G นะครับ อันนี้นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ เงินสด 199,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินผ่อนนะครับ 25,000 บาทนะครับ โทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 เหมือนกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับ คันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับรีบๆเข้ามาเลยนะครับ ถ้าใครสนใจดูก่อนได้ก่อนนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ รอไปเก็บงานก็คือติดฟิล์มอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เดี๋ยวรอชมคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าคันนี้ยังไม่มีใครจองก่อนนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเปิดตัวแค่นี้อาจจะมีคนจองได้เลยนะครับ ราคาขนาดนี้นะครับ ขายตามสถานนี้ไปเลยนะครับอันนี้แม็กก็สวยๆนะครับอ่ะ นี่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ราคา 269,000 บาทกับ วีโก้ พีรันเนอร์ สวยๆ คันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ราคา 269,000 บาทกับวีโก้สวยๆ คันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองมีโชคมีชัยได้รถขับกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ